ท่านั่งสมาธินี้จึงชื่อว่าเป็นท่าแห่งชัยชนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครที่ได้นั่งสมาธิในท่าเดียวกับพระพุทธเจ้า จึงชื่อว่ามีบุญอย่างมาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเอาชนะพญามาร เอาชนะกิเลสอาสวะ ในวันตรัสรู้ธรรม ด้วยท่านั่งขัดสมาธิคูบัลลังก์ โดยเอาขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย ทำใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ท่านั่งสมาธินี้จึงชื่อว่าเป็นท่าแห่งชัยชนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครที่ได้นั่งสมาธิในท่าเดียวกับพระพุทธเจ้า จึงชื่อว่ามีบุญอย่างมาก ซึ่งขณะนี้ที่วัดพระธรรมกายได้จัดกิจกรรมถ่ายภาพนั่งสมาธิ แล้วส่งมารวมกันเพื่อสร้างสถิติกับ Guinness World Record ให้เป็นศูนย์รวมภาพนั่งสมาธิออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีความตั้งใจรวบรวมให้ได้ หนึ่ง ล้านภาพ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งสมาธิให้ใจใสๆ ระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วส่งภาพสวยๆ มาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมดิเทชั่นโฟโต้ ดอท คอม สำหรับกติกาการถ่ายภาพนั่งสมาธิ ก็ขอเรียนเชิญนั่งสมาธิให้ใจใสๆ พร้อมด้วยรอยยิ้มสวยๆ ถ่ายภาพนั่งสมาธิ โดยให้ถ่ายภาพนั่งสมาธิเต็มตัว ใส่ชุดสุภาพ ให้เห็นตั้งแต่ศีรษะจนไปถึงอย่างน้อยหัวเข่าของเรา ให้ชัดเจนว่าภาพที่ส่งมานั้นเป็นการนั่งสมาธิ จะนั่งกับพื้นก็ได้ หรือจะนั่งเก้าอี้ก็ได้ จะนั่งในท่าขัดสมาธิก็ได้ จะนั่งห้อยขาก็ได้ จะนั่งคนเดียวก็ได้ จะนั่งเป็นกลุ่มก็ได้ จะนั่งหน้าตรงก็ได้ จะหันข้างก็ได้ จะเอียงข้างก็ได้ แต่ขอว่างดหันหลัง ให้หันหน้าหากล้องนั่งสมาธิ เห็นใบหน้าอันเป็นมงคลของเรา จะถ่ายภาพใครส่งมาก็ได้ จะไปเชิญชวนเขานั่งสมาธิให้ใจใสๆ แล้วถ่ายภาพนั่งสมาธิของเขาส่งมาก็ได้ แต่อย่าลืมว่าถ้าไม่ใช่ภาพตัวของเราเอง อย่าลืมขออนุญาตเขาก่อนว่าเราจะนำภาพนั่งสมาธิของเขามาสร้างสถิติกับ Guinness World Record และในวันอาทิตย์ที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่วัดพระธรรมกายก็ได้จัดจุดถ่ายภาพจำนวนถึง ยี่สิบ จุด ให้ผู้มีบุญมาถ่ายภาพนั่งสมาธิร่วมสร้างสถิติกับ Guinness World Record โดยมีจุดถ่ายภาพที่สภาธรรมกายสากล สิบ จุด คือบริเวณหน้าห้องแก้วสารพัดนึก หก จุด และบริเวณฝั่งทิศตะวันตก ข้างรัตนบัลลังก์ สี่ จุด และมีบริเวณโดยรอบต่างๆ ในวัดพระธรรมกายอีกจำนวน สิบ จุด ได้แก่บริเวณมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สี่ จุด ทางเข้าหนึ่งสภาธรรมกายสากล สวนหน้าอาคารสำนักสถาภิบาลเก่า ถนนเส้นทางธรรมชัย แนวต้นไผ่ข้างวิหารคดฝั่งทิศตะวันออก ค่ายจองแชมป์และมหารัตนวิหารคด สามารถสังเกตจุดถ่ายภาพได้จากจุดปักหมุด Guinness World Record ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ไปถ่ายภาพสวยๆ นั่งสมาธิให้ใจใสๆ แล้วส่งมาร่วมสร้างสถิติกับ Guinness World Record ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมดดิเทชั่นโฟโต้ ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอเจริญพร